ในคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับดอกไม้ต่างประเทศนะครับ ชื่อไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะครับ มีชื่อว่าสเตติสนะครับสเตติสอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนะครับ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นมาก่อนนะครับ ก็ทำไม่ยากนะครับ ค่อนข้างทำง่ายเลยทีเดียว เราไปดูวิธีทำกันดีกว่าครับ ดอกสเตติสวันนี้นะครับจะใช้เป็นสีม่วงเข้มนะครับ เราจะตัดความกว้างของดอกนะครับ ประมาณ1เซนนะครับหรือ1เซนครึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาทำนะครับ ความพลิ้วของกลีบดอกนะครับ ถ้าใครมีกรรไกรนะกรรไกรที่เป็นฟันปลานะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ส่วนตัวแล้วนะครับสำหรับผมผมชอบกรรไกรธรรมดามากกว่า เพราะมีความรู้สึกว่าดอกไม้ไม่ได้เท่ากันทุกกลีบอะใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ว่ามันเอ้ยมันจะต้องใหญ่บ้างเล็กบ้างทำไมมันไม่เท่ากันนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน ดอกไม้แต่ละดอกมันยังมีกลีบไม่เท่ากันเลยนะครับ ฉะนั้นเราจะทำออกมาให้มันไม่เท่ากันจะเป็นอะไรไปใช่ไหมฮะนะครับ ก็ทำไปจนหมดแผ่นเลยนะครับ นี่นะครับ ก็อยากไปอยากมาอยากไปอยากมานะครับ ระหว่างนั่งเล่นๆนะครับ ก็สามารถทำไปได้เรื่อยๆนะครับ ดอกสเตติสนะครับ ก็มีลักษณะคล้ายดอกเป็นไม้รองนะครับ ไม่ใช่ไม้ดอกที่เป็นไม้หลักนะครับ อาจจะเอามาเสริมไม้หลักนะครับ วิธีการจับจีบนะครับ ก็จับแบบนี้เลยนะครับ จับซ้อนกันนะครับ เหมือนจีบใบตองนะครับ อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ ได้สักระยะหนึ่งปุ๊บนะครับ เราก็ตัดออกนะครับ หลังจากตัดแล้วนะครับ เราก็เอาแม็กไว้อย่างนี้นะครับ นี่แค่นี้เลยนะครับสเตติสนะครับของช่อนี้นะครับ จะทำสักประมาณ 5-6 อันนะครับ ก็เพื่อนๆก็ทำลดหลั่นกันไปนะครับ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ นี่นะครับ ได้ประมาณสักเท่านี้นะครับ ก็ตัดออกนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ใช้แม็กเย็บด้านล่างให้มันติดกันไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งตามจำนวนที่เราต้องการนะครับหลังจากที่เราได้กลีบครบแล้วนะครับ6กลีบนะครับ6ดอกนะครับ เราก็มาตัดก้านนะครับ ตัดก้านของสเตติสนะครับ ก็ใช้กระดาษสีเขียวเข้มนะครับ ตัดเป็นก้านแบบนี้นะครับ เพื่อใส่ดอกนะครับ ก็ความสูงของก้านนะครับ ทั้ง6ก้านก็ให้ลดหลั่นกันลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็เตรียมก้านไว้นะครับ ทั้งหมดเราตัด6ดอกนะครับ ก็เตรียมก้านไว้6อันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็ไปตัดตัวก้านหลักนะครับ ให้เป็นส่วนโค้งเขาจะสูงขึ้นไปนะครับ แล้วตรงปลายก็จะโค้งแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ประกอบเข้าไปนะครับ ตอนนี้นะครับเราประกอบดอกเสร็จแล้วนะครับ จะให้เพื่อนๆดูตัวอย่างนะครับของดอกที่ประกอบสมบูรณ์แล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นสีขาวไหมครับ สีขาวก็จะเป็นดอกเล็กๆของเขานะครับ ถ้าเพื่อนๆขยันนะครับ ก็สามารถตัดนะครับกระดาษ A4 เป็นรูปหยดน้ำเล็กๆนะครับ แล้วก็ติดลงไปได้นะครับ แต่ถ้าไม่ขยันนะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้งานได้เลยครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับลำดับต่อไปนะครับ ไปดูการตัดใบของสเตติสกันดีกว่าครับ ใบของสเตติสนะครับวันนี้จะเลือกใช้เป็นสีเขียวอ่อนนะครับ มีความกว้างประมาณ 2 นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ความสูงประมาณ 6 นิ้วนะครับ ใบของสเตติสเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วปวดหัวเลย เพราะว่าไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับ เป็นใบที่เพิ่งเคยเห็นนะครับ ลักษณะใบเขาจะไม่มีฟอร์มอะไรเลยนะครับ ใบเขาจะแบบว่า นะครับ มีฟอร์มอิสระมากนะครับ ไม่เหมือนใบไม้เลยนะครับ ลองไปดูในรูปนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้ดูนะครับ ใบของสเตติสจะเป็นใบประหลาดประหลาดนิดนึงนะครับ ใบเขาเป็นตัวของตัวเองมากนะครับ หลังจากนั้นก็ตัดออกมานะครับ ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองคลี่ดูดีกว่าว่าเป็นยังไง อ๋อ นะครับ ใบของสเตติสก็เป็นประมาณนี้นะครับ เอาคิดซะว่าเหมือนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูใบอื่นๆกันดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับเราได้ใบครบนะครับ ตามจำนวนที่เราต้องการแล้วก็คือ 5 ใบนะครับลำดับถัดไปนะครับ เราไปดูวิธีการประกอบช่อกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสเตติสนะครับสเตติสนะครับอาจจะตัดง่ายนะครับ แต่ว่าก็จะมีขั้นตอนที่ประกอบช่อค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะครับ แต่ว่าทำออกมาแล้วก็สวยแปลกตาดีนะครับ ก็เพื่อนๆลองนำไปประยุกต์ใช้นะครับเผื่อเป็นประโยชน์กับงานของเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าไปลุ้นเอานะครับว่าเราจะได้เจอกับดอกอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ